งานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนพ่อแม่นอาย และงานเพลงทักษะข้าแม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนิน
มาแล้วมาแล้ว เสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคยนะครับ คือมี คลิป หรือภาพภาพหนึ่งนะครับ ที่เราคุ้นเคยที่เราเห็นกันทุกวันนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ สำหรับน้องอิงนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่น้องออกมาจาก แต่งตัวนะครับ ออกมาจากห้องแต่งตัวนะครับ ก็ ภาพแรกที่เราได้เห็นกันทุกวันนะครับ ก็คือกราบขอพร แม่หน่อยนะครับ กราบขอพรแม่หน่อยนะครับก่อนคนอื่นเลยนะครับกราบขอพรแม่หน่อยทุกวันนะครับ แล้วก็ จะถึง พ่อพ่อแม่แม่ที่นั่งทำอะไรอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็พอมาถึง คนที่สองนะครับ ที่ทำประจำนะครับ ขอพรบอสโจนะครับ พอพรบอสโจนี่เป็นอะไรที่แบบน่ารักสุดๆเลยนะครับ น่ารักและแบบเหมือนแบบเด็กคนนี้ มีความกตัญญูรู้คุณนะครับโดยเฉพาะภาพที่ตอนน้อง ไอ้ขอพรกับบอสโจปุ๊บแล้วก็เอามือไปแตะ ที่เท้านะครับ แล้วก็มายกใส่หัวเนี่ยนะครับ มาแตะใส่หัวนะครับ พอเห็นแล้วเหมือนแบบ ภาพที่แบบ คนรู้คุณคนนะครับ ไม่ต้องแบบมีใครมาสอนนะครับ น้องก็ทำให้เราเห็นทุกวันนะครับ บางครั้งก็มีการหยอก ล้อเล่น กับบอสโจด้วยนะครับ ก็ เป็นพอเราเห็นแล้วมัน เป็นภาพที่ลึกซึ้งนะครับ ซึ้ง โดยที่แบบ เนื้อคำบรรยายเลยนะครับ เราก็เห็นบ่อยทุกวันนะครับ ที่น้อง ขอพรพอบอสโจให้พรเสร็จ ก็ เอามือไปแตะที่เท้านะครับ แล้วก็มาแตะหัวตัวเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพที่แบบใครเห็นก็ แบบอึ้งนะครับ แบบ ยากนักนะครับ ที่เราจะเห็นภาพแบบนี้กับ ไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งคนหนึ่งนะครับ แต่นี่เราเห็น เกือบทุกวันนะครับที่น้องทำแบบนี้นะครับ และเห็นบ่อยสุดเลยนะครับทำกับบอสโจตลอดเลยเห็นตลอดนะครับทั้งหยอกล้อทั้งแบบ ไอ้ แตะที่เท้าเนี่ยเอามือแตะที่เท้าแล้วก็มาลูบหัวเนี่ยก็มายกใส่หัวเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ซึ้งนะครับเห็นแล้วไม่ต้อง ไอ้บรรยายอะไรมากนะครับ ถึงบอกให้ถึง รู้ว่า บุญคุณ นะครับ เด็กรู้คุณรู้ แบบไปทุกเรื่องนะครับ รู้ทุกอย่างนะครับ โดยที่ไม่ต้องสอนอะไรมากมายนะครับเห็นภาพแค่นี้เราก็ ไอ้ซึ้งนะครับแล้วก็ทำให้แฟนคลับ FC ที่แบบ รักทั่วโลกนะครับ เฉพาะภาพตอนที่น้องออกมานะครับ ขอพรกับแม่หน่อยแล้วก็มา ไอ้ขอพรกับบอสโจแล้วเสร็จก็ถึงไป บางครั้งก็ถึงไปจุดธูปขอพร พระในรถนะครับแล้วก็ไปขอพร จากย่าสุภาพอีกนะครับบางครั้ง ย่าสุภาพก็มากอด และก็มาอวยพรนะครับ ให้ ประสบความสำเร็จให้ร่ำร่ำรวยให้ รู้จัก บุญคุณรู้คุณคนนะครับ ก็จะเห็นภาพแบบนี้ทุกวันนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็ ไอ้แตะมือขอกำลังใจ ในบรรดายูทูบเบอร์ ในเครือลำเพลิน Official นะครับ หรือสายนอกๆหรือพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักนะครับที่มาคอยให้กำลังใจก่อนน้องส่งน้องขึ้นเวทีเนี่ย ก็เราก็จะเห็นภาพอย่างนี้แล้วก็มากอด พ่อกรรชัย นะครับ ภาพแบบนี้นะครับเป็นภาพที่น่ารักนะครับภาพที่น่ารักและก็แสดงถึงความแบบ ไอ ความอบอ้อมอารี หรือความ ไอ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็มอบความรักมอบกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าพ่อกรรชัยเนี่ยเป็นพ่อที่แบบ หาเงินให้ ผมว่า หาเงินให้เยอะที่สุดบรรดาในวงนะครับ นะครับ นอกจากบอสโจเนี่ยมีพ่อกรรชัยนะครับ ที่หาเงิน ให้น้องอิงเยอะมากที่สุดเลยนะครับ ถ้านับได้ตอนนี้ก็ได้หลายล้านแล้วนะครับ ก็ภาพที่เราเห็นทุกวันนะครับ เป็นภาพที่น่ารักน่ารักที่แฟนคลับ FC ทุกคนที่ ดูคลิป ทาง ช่องต่างๆ ในเครือลำเพลิน Official เนี่ย ผม การันตีได้เลยว่าแฟนคลับ FC ต้อง ชอบดูภาพตอนนี้ ทุกคนนะครับ เพราะเป็นภาพที่ประทับใจดูแล้ว อมยิ้มไปด้วยนะครับ แล้วก็ รู้ซึ้งถึงไอ้เด็กหญิงคนนี้เนี่ยที่ แบบ ต่างคนต่างหลงรักเนี่ย นะครับ ต่างคนต่างคนหลงรักหลงศรัทธา แล้วก็ มอบ สิ่งของต่างๆ รวมกระทั่งเงินทองเนี่ย ไปให้นะโดยให้แบบ ที่ไม่เสียดายเนี่ยนะครับ พอให้แล้วเรามาเห็นภาพแบบนี้เราก็รู้เลยว่า ไม่เสียเปล่านะครับ ที่เรา ได้มอบให้เนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพที่น่าภูมิใจนะครับ น่าภูมิใจน่าประทับใจสำหรับ น้องอิง แล้วก็บรรดา ยูทูบเบอร์โดยเฉพาะ ไอ้ พ่อกรรชัย แล้วก็ บอสโจนะครับ แล้วก็แม่หน่อยเนี่ยนะครับ ก็จะเห็น เราก็จะเห็นภาพแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจ สุดๆเลยนะครับ ก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเห็นกันทุกวันนะครับ แต่เราก็ยังอยากดูทุกวันเลยนะครับ เห็นทุกวันซ้ำๆทุกวันทุกวัน แต่เปลี่ยนแต่สถานที่แค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนชุด นะครับ แล้วก็ บางครั้งก็เปลี่ยน คนถ่ายหรือช่องเดิมๆเนี่ย บางครั้งก็ดูจากช่อง ไอ้พ่อนนท์ ช่องพ่อกรรชัย ช่องปอมแปม ช่อง เบียร์หรือช่องอื่นๆ ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย นะครับ ที่ถ่ายมาให้เราดู แต่เราก็ยังดูนะครับ ทั้งๆที่เป็นภาพซ้ำๆเราก็ไม่เคยบ่นว่าเบื่อ หรือไม่อยากดูแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ดูจน ตั้งแต่น้องเข้ามาวงการจนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ปี4 เดือน5 เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ยิ่งทำให้อยากดูนะครับ แล้วก็ ภาพแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยน้องก็ไม่ได้ทำให้ซ้ำนะครับ เหมือนเช่นภาพเมื่อคืนเนี่ยที่น้อง หยอกพ่อหยอกบอสโจเนี่ยหยอกพ่อโจเนี่ยหยอกบอสโจเนี่ยนะครับ ขนาดดึง ขนหน้าแข้งด้วยนะครับหยอก หลังจากเอามือไปแตะที่เท้าเสร็จนะครับแล้วก็มายกใส่หัวเนี่ย นะครับ ก็ หยอก บอสโจโดยการดึงขนหน้าแข้งนะครับ พวกเราเห็นก็อดหัวเราะและอดยิ้มตามไม่ได้เลยนะครับก็จะเห็นภาพแบบนี้ทุกวันนะครับเป็นภาพที่ประทับใจ นะครับ ทั้งที่ สมมุติว่าผมจะเอาเรื่องวันนี้มาคุยนะครับ แต่ก็พรุ่งนี้ก็ยังอยากเอามาคุยอีกเพราะว่า เป็นภาพที่ประทับใจและอยากให้แฟนคลับ FC ได้เห็นกันทุกวันนะครับในแต่ละวันน้องก็จะเปลี่ยนชุด นะครับ เปลี่ยนชุดแล้วก็จะกราบ ขอพร จาก แม่หน่อยและจากพ่อพ่อแม่แม่ที่มานั่งทำอะไรนะครับแล้วก็มา บอสโจนะครับแล้วก็ไปขอพร ไอ้ พระ ในรถตู้นะครับแล้วก็ขอพรแม่สุภาพ ย่าสุภาพนะครับแล้วก็มาขอพร จาก ไอ้พ่อกันชัยพ่อนนท์แล้วก็บรรดาแฟน ไอ้ยูทูบเบอร์ ที่มาถ่ายน้องนะครับก็ขอแตะมือนะครับ เพื่อขอกำลังใจเพื่อจะไปขึ้นไป ไอ้ สู่เวที พบปะ แฟนคลับ FC ที่มานั่งดูนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย คนเรามันก็ต้องมีกำลังใจ เหมือนว่านะครับต้องมีกำลังใจฮึดสู้นะครับ ขอกำลังใจจาก ไอ้คนรอบข้างเนี่ย นะครับเพื่อจะไปสู้ แล้วก็ไปร้องเพลงเนี่ย ไม่ให้มันผิดนะครับให้เพราะให้ออกมา จากใจเต็มที่เต็ม 100% นะครับ พอแฟนคลับ FC ได้ฟังแล้วก็ ประทับใจนะครับก็ต้องขอกำลังใจจาก ไอ้ด้านหลังเวทีก่อนนะครับก่อนที่จะไปสู้ ด้านหน้าเวทีนะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้ทุกวันนะครับเราก็จะเห็นทุกวันนะครับ ก็เป็นภาพประทับใจนะครับ ก็ผมก็จะนำภาพแบบนี้มาให้ เห็นทุกวันนะครับเพราะว่า ในแต่ละวันน้องจะขอพรใครมั่งแล้วน้องจะ มีภาพน่ารักน่ารักมาให้ชมนะครับ ก็จะนำมาให้ชมกันทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องจำนาน FC น้องอีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจำนาน FC น้องอีด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ